บรรยากาศหลังบ้านเด้อนี่ครับ ตอนเช้าๆอากาศเย็นๆนะครับอ่าช่วงนี้อากาศกำลังเย็นๆเลยพี่น้องเนาะ เย็นบ่ครับ ได้ข่าวว่า อีกสักมื้อสองมื้อนี่ก็ เพิ่นว่าพยากรณ์เนาะ เพิ่นว่าอากาศมวลอากาศเย็นจะมาอีกระลอก นะครับอีสาน จะลง สี่ถึงหกปะนะอุ้ย มันจะลงแห้งปานนั้นที่พี่น้องนะ มวลอากาศเย็นจะลงอีก สี่ถึงหก องศาปะนะนะครับภาคอีสานนะครับ ภาคเหนือนี่ อ่า สองถึงสี่นะครับภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะครับตอนออกนะครับเนาะ อ่าอีสานเท่านี้สิลงแห้งก็มู่นะมวลอากาศเย็นนะครับอ่า เออหนาวจะมาอีกระลอกครับเอ้า จะได้เห็น หนาวจริงๆจังลองเบิ่งเนาะปีนี้เนาะครับอืมสิหนาวแท้หนาวปลอมนะเออ ต้น อิหยังหูว่านะครับนี่ ผักหวานนะครับ นะครับต้นผักหวานได้นะครับนี่ อันนี้เป็นพี่เลี้ยงนะครับนี่ อ่าเป็นพี่เลี้ยงมันอันนี้เป็นต้นผักหวานนะครับ อ่า บางคนว่าโอ้ยต้นผักหวาน เฮาปลูกไอ้ต้นไม้เฮามาปลูกต้นอื่นงามให้หยังพะนะเออ มันจะมาแย่งอาหารแล้วเพิ่นเนาะ <laughs> ขนาด พอเพิ่นยังว่า เพิ่นยังตัดต้นไม้ออกได้ครับนี่ต้นพี่เลี้ยงออกนะครับ อ่าเพิ่นว่ามันไม่แย่งอาหารพะนะ บ่แม่นครับผักหวานนี่เขามีคุณสมบัติพิเศษตัว นะครับ ต้นผักหวาน เพิ่นที่มี คล้ายๆว่ารากนี่เขาจะเป็นเหมือนพวกกาฝากพี่น้อง นะ อ่า รากมันนี่เป็นคือกาฝากมันที่ไปอาศัยการดูดกินน้ำรากพวก ต้นไม้ที่อยู่ข้างเคียงเด้นะครับ อืม มันเดี๋ยวอาศัยกินน้ำเขาน้ำบันเถาะนะครับ บ่แม่นว่ามันหากินผู้เดียวอย่างเดียวเด้ มันอาศัยกินน้ำเขาน้ำพี่น้อง อ่า ฉะนั้น คันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างๆนี่มันสิ หากมันสิกระดึบกระดึบกระดึบไปหาแล้วมันก็สิไป คล้ายๆว่ามันมีคือจังเป็น เป็นไอ้ปาก คือจังไอ้อิหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือแนว ดูดกระจกไหมพี่น้อง รู้จักบ่แนวแนวที่เฮาจับ อ่ากระจกไหมอ่ามันจะไป จุบไปจุบไปจุบไว้น้ำหากจังซี่นะครับน้ำหาก อ่าพวกต้นไม้จังซี่นะ ทีนี้ มันก็ดูดกินน้ำต้นไม้พี่เลี้ยงมันนี่แหละครับ อ่าพี่เลี้ยงแห้งงาม เพิ่นก็แฮงงามตัวนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยคือคุณสมบัติพิเศษของต้นผักหวานพี่น้องนะ ถ้าเราสิเลือกต้นผักหวานนี่นะ นะครับ บ่แม่นว่าให้ต้นผักหวานงามอย่างเดียวเด้นะครับ เราต้องเบิ่งต้นพี่เลี้ยงนำนะครับ เนี่ยต้นพี่เลี้ยงเรา คือเวลาเราเลือกผักหวานส่วนใหญ่ก็เจ้าสิ อ่าหยอดพวก ปลูกไอ้ ลำไยนะครับหรือว่า อ่า ต้นแค่นะครับข้างเคียงไว้เนาะพี่น้องเห็นบ่เวลาเราซื้อในถุงสิมันได้มี อ่า ต้นในต้นลำไยนะครับ ทีนี้ให้เราดูด้วยว่าต้นผักหวานเนี่ย งาม แล้วพี่เลี้ยง เน้นนะครับ สูตรนี้นี่ ผมจะเอามาลงนี่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าพี่เลี้ยงงามต้นผักหวานสิรอดนะครับ อ่าเพราะว่าอย่าง นี่นี่นี่ คือว่าเรามาปลูกนี่ ให้ต้นต้นผักหวานเนี่ย นี่ รอดเลยได้ครับนี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ นี่มันมีแตกยอดหรอเห็นบ่ครับนี่ นี่ แตกยอดแล้วนะครับ แบบนี้มันมันมันรอดได้ครับอ่าถ้ามันแตกยอดแบบนี้สิรอด ตามที่ผมบอกแหละคือคุณสมบัติของมันก็คือ มันสิอาศัยกินกับน้ำพี่เลี้ยงน้ำนะครับแล้วก็เป็นลม เป็นลมเป็นโฮมให้พร้อมนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ แล้วก็วิธีปลูกเด้อนะครับวิธีปลูก บางคนนี่มาเจาะเจาะคือจังปลูกบักเขียบักแข้งบ่แม่นเด้ครับเนาะเฮาต้องขุดบริเวณให้มันกว้างนะครับ แล้วก็มีพวกดินลักษณะเป็นทรายเป็นหยังสินะครับ นะครับให้มันเป็นเวิ้งเลยครับเอาดินทราย ออกไปเฮาอย่าลืมว่าไอ้ช่วงนี้รากมันที่อ่อนแอเด้พี่น้อง ถ้าเฮาไปเจอเป็นดินดานดินแข็งดินหยังสินี่ อ่ามันสิหยุดการ ช่อนไช่นะครับมันไปบ่ได้นะครับมันไปตำแข็งปุ๊บมันสิหดเข่าเนาะ ทีนี้เฮาก็ต้อง ให้บริเวณนี่เป็น เป็นทรายผสมพวก กับขี้งัวขี้ควายแกลบ พวกแกะเอ่อพวกขี้หมูมันนี่ก็ได้คือกันครับอ่าแต่ว่าเฮาบ่ต้องผสมหลายนะครับอ่านะครับ ทีนี้เวลามันออกจาก อ่าถุงแล้วมันบ่มันสิช่อนไช่ไปไปได้นะครับมันได้หากินแล้วก็รากมันสิค่อยไปได้นะครับพี่น้องเนาะ จนกว่ามันจะแข็งแรงถ้ามันแข็งแรงแล้วมันโอ้ยมันไปได้ทั่วแล้วครับนะอันนี้ก็คือวิธีการปลูกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอาเอาคร่าวๆเนาะ มี พี่พี่น้องๆนะครับเพิ่น อ่าที่ผมเคยลงคลิปไว้ตอนที่เรื่องเกี่ยวกับปลูกต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะอ่านะครับ ที่ปลูกต้นหอมแล้วก็เพิ่นว่า เพิ่นอยากปลูกน้ำเห็นมีรายได้ดีหรือว่าเห็นปลูกแล้วก็มันก็เพิ่นมักเนาะอยากปลูกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เออเป็นตาปลูกง่ายนะครับเป็นตาขายมีรายได้ได้ง่ายๆเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังใด อยากได้พันธุ์นำพะนะ เออ อ่า เพิ่นส่งบ่บางทีก็ผู้อยู่ไกลก็มา แต่ว่าผู้อยู่ไกลเฮ็ดจั่งใดพะนะ เพิ่นส่งบ่พะนะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิไปถามให้เด้อนะครับ นี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมสิมีคลิปร่วมนำกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เฮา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 ปลูกนี่เฮาก็เป็นรุ่นรุ่นคือกันแน่นอนนี่
อืม
เพราะว่าปลูกก็แม่นว่าเฮาสิมาปลูกพร้อมกันทีเดียวเด้เนาะแม่นบ่
เจ้ามามื้อนั้นซ้ำนี่ตัวนี้อันข่อยลกมื้อนี้
เออ นี่มันเขียวเลยเด้นี่เนาะ
บัดนี้ใหญ่ขึ้นน้อยแค่อาทิตย์เดียวก็สิ
ปลูกง่ายง่ายแหม
อาทิตย์เดียวเนี่ยมันนี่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 มันเริ่มติดแล้วนั่นเนาะมือมือนั่นมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
ได้ถอนเด้นี่ มื้อนั้นเจ้ามาหลานนี่ข่อยเพิ่งตะปลูกเนี่ยเนี่ย
แม่นก็จังซี่นี่นี่จังซี่
แต่ชาติมา เออ
อืม
มามื้อนี้มันเขียวแล้วนี่
เขียวแล้วบัดนี้เฮาก็คล้ายๆว่ามันสิไปตามลำดับเด้นี่
แม่น
ตามลำดับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เก็บตัวนี้จังซี่เนาะบัดนี้ก็มานี่ไปหันไปหันเนี่ยเฮาต้องปลูกเฮาก็ต้องบ่แม่นว่าสิปลูกพร้อมกันทีเดียวตึบขายบ่ทันเด้บัดนี้เนาะ
ไปไปเรื่อยๆ
คันเฮา
เฮาก็ถอนไป
เออ
บ่คันเฮาบ่ถอนเอาพันธุ์นี่ไว้ถ้าหลายๆก็มันก็
เรื่อยๆ
พูนเขาสิลง
โอเคหลาย
เดี๋ยวสิลงดินแล้วก็สิขยายหอมนั่นแหละ
ดินเขาสิปลูกหมดละบัด
พูนแล้วเพิ่น
เพราะว่าล่อลงล่อดิน
ขยายกิจการ
ล่อย่ายเอาผักขึ้นอยู่
ครับครับ
เอาดินมื้อนั้นดินมาเลยลงบ่ได้เพราะว่าย่ายเพิ่นเอาผักอยู่หั่นขึ้นมา
อื ม นั่น
โครงการพญาที่สิลงเป็นร้อยโลดพุ่นเด้
มันก็ต้องวางแผนเด้เนาะ เออ โอ้ยพุ่นผักชีผักหยังไปพุ่น มีฮอดต้นเขาวะ <laughs> ต้นเขาแม่งดอก เพิ่นเอาแกบมาลงเขาขึ้นเต็มตึบ <laughs> เฟียงเออ
ต้นเขา เอาอัน เฟี้ยงนั่นตัวปลูกมันนั่นต้นโอ้มันก็เกิดตัว
อืม
ใช่
เออเดี๋ยวสิไปเบิ่งไอ้เพิ่นสิพาปลูกว่าปลูกจั่งใดเด้อบัดนี้ เออ
แล้วแล้ว
โอ้ยปลูกแล้วเหรอตินี่เฮาเฮ็ดจั่งใดเอา เอาจั่งใด
กระปุก
เฮาเฮาเด็ดหากบ่นี่ เอาเอาสัมภาษณ์ก่อน
แมนปาด ห้ากระปาด
ฮะปาดปาดหากประมาณ
นี่หนีบกับ
อ๋อ
นี่ก็หนีบ
หนีบกับนี่ เออก็แค่นี้
แมน นี่ก็ หดไว้
เฮาหดดินก่อนติ
หดดินแล้ว
หดดินให้มันซุ่ม
ส่งส่งดินแล้วก็หดแล้วก็อันเฟี้ยงนี่แล้วแต่สิปกบ่ปก
อืม
คันเฮาปกมันก็ดีนะ
อืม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 
ก็ปก ปกแล้วก็แล้ว
เฮาก็เอาลงแค่นี้
ลงแค่นี้
โอ้ เอาปลูกง่ายตัวละเนาะ
ปลูกง่าย
โอ
ปลูก้แล้วก็บ่ต้องหดมันตื่นเช้ามายังค่อยหด
เฮา มื้อนี้บ่อย่าฟ้าวหด
มื้อนี้บ่ฟ้าวหด
แต่เฮาหดก่อนสิลงดิน
ก่อนสิลงดิน
ก่อนลงดินนี่คือหดให้มันมันชุ่มเลย
หดดินไว้
เปียกเลย
หดให้มันเปียกเลย
เออ เออเออเออ
ปลูกแล้วอย่าหด
ดินนี่เฮาต้องผสมก่อนบ่นี่
ผสมมีฝุ่น
ก็ผสมไอ้ไอ้แกบดำคือว่าล่ะแม่นบ่
แกบดำ
เออเฮาผสมแกบดำคือว่าล่ะเฮาผสมเอาเอามาคลุกกันก่อน
คันมีขี้งัวบ้านเฮาก็คลุกได้
ก็บ่ผิดกฎหมาย
บ่
เออ ต้องบอกจังซั่นเนาะ เออ ก็ไม่ผิดสูตรเนาะแฮ่งดี
อันนี้ก็บ่ผิดสูตรแห่งดี
เออ แฮ่งดีนะเออ
เฮาบ่ได้ซื้อ
อืม โอ้เฮามาคลุกเฮามาคลุกไว้เลยนะครับ
ผสมแค่นั้นล่ะ คลุกไว้เลย
มาปลูกบัดนี้ ซ้ำจักมื้อจักเว็นเฮาจังสิได้มาใส่ปุ๋ยบัดนี้สมมุติ
ให้มันขึ้นเขียวอีกจักหน่อยจั่งค่อยใส่ปุ๋ยมัน
อันอันนี้อันนี้ปลูกได้จักมื้อแล้วนี่อันนี้เฮี้ยงกันอยู่นี่
อันนี้ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่
อ๋อนี่นี่นี่ปลูกแล้วอาทิตย์หนึ่งเด้อ
แล้ว
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ใส่ปุ๋ย
เออ เฮาเฮามันสิขึ้นตะนอแต่แน่เด้นี่นี่นี่
ปลูกแล้วอาทิตย์หนึ่ง มันสิขึ้นมันสิเริ่มแตกแล้ว
เออแตกแตกตะนอแต่แน่นี่เฮาสังเกตตรงนี้เนาะนี่นี่ เฮาใส่ บัดนี้เฮาใส่ปุ๋ยบ่ทันได้เห็นบ่
คันมันขึ้นมาส่ำนี่อันนี้มันสิอ้าออกเราขีกเลยนี่ขีกมัน
หือเฮาฉีกออกติ
ขีกออกคันมีเวลา
เออนี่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 
ขีกจั่งซี้มันสิแตกง่าย
ดีแล้วดีแล้วเฮาได้เฮาจะได้ฮู้นี่ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์อ้าวผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นี่เฮาเฮามาฉีกจังซี่เด้อครับนี่
ภายในอาทิตย์ให้มันเขียวขึ้น ขีกจั่งซี้
เฮามาฉีกออกมาปอก
มันสิแตกขึ้นเลยนี่
ปอกออกนี่ปอกออกบัดนี้มันสิแตกออกข้าง
มันสิแตกขึ้นเลย
โอ้
คันเราเฮ็ดได้
โอ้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 
พอเขียวขึ้นจักหน่อยก็เอาปุ๋ยโรยแค่เบาๆ
อ๋อปุ๋ยนี่คืออันใด
เอาสูตรตรง
สูตรอ่าเสมอคือเก่า
สูตรเสมอ
อ๋อมาห้อยเบาๆเนาะ
โรยเบาๆ
อืม ไอ้นั่นได้จักมื้อแล้วจังซั่น
อันนั้นได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนั่น
ผ่านไปแล้วสองอาทิตย์
อืม
อ่าการผ่านไปแล้วสองอาทิตย์ก็อยู่ประมาณนี้
เขียว ประมาณนี้
กำลังแตกเนาะ
กำลังแตก้
โอ ยมันเปิดกำลังแตกกอ
คันเจ้ามาบรรลุนมันสิพอขายเลยเด้นี่
สอง เฮ้ย
คันเจ้ามาบรรลุนนี่มันสิพอขายเลย
อีกจักสองอาทิตย์ได้บ่
ได้
สองอาทิตย์พ่อขาย
เบิ่งแต่เนี่ยเจ้าเจ้ามามื้อนั้นอันนี้เพิ่งตะขึ้นได้นี่ข่อยถอนมื้อนี้ได้นี่
มันไวปานนั้นติ เอา วิ
ถอนแล้วนี่พอถอนแล้ว
หนึ่งอาทิตย์
อืม
เอออันนี้อันนี้อันนี้มือแรกนี่นี่ลงดินนะครับพี่น้องนี่อันนี้เพิ่งลงดินวันนี้
อันนี้มื้อแรก ลงดิน
อันนี้ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ อันนั้นสองอาทิตย์มันว่านั่น
สองอาทิตย์
อาทิตย์ที่สามนี่
มันก็สิเขียวขึ้นกว่านี้
เขียวขึ้นก็นี่อาทิตย์ที่สี่
พอเขียวขึ้นกว่านี้เราจั่งค่อยโรยปุ๋ยอีก
โอ้
บ่
โอ้มันนี้เขาจะมาห้อยปุ๋ยอีก
โรยปุ๋ยอีก
อ๋อครับครับครับ
สองรอบเราก็ได้ลกแล้วนี่
โอ้
ขาดนี่เราก็ลกได้แล้วนี่
ประมาณนี้ก็ได้ลกแล้วนี่
ได้ลกแล้ว
นี่นี่ได้ถอนแล้วพี่น้องนี่
ถอนแล้ว
โอ้ อ๋อนี่ถอนแล้วนี่
คันใหญ่กว่านี้ก็คือกะคือเจ้าแห้ง
ยาวแห้ง
เจ้าแห้ง
อืมอืม
คันได้ขนาดนี้
ประมาณนี้กำลังพอดีเนาะ
พอดีส่งตลาดส่งตลาดได้
มันกำลังพอดีกำลังอ่อนๆส่งตลาดหลับพอดี
รับพอดี
เออกำลังอ่อนๆพอดีมันกำลังอัวๆเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ยาก
อืมปลูกยังอีกแล้วบัดนี้
อันนั้นผักชี
ผักชีผักชี
ผักชีจีน
เอาขึ้นไอ้ขึ้นช่ายคือไอ้ยังก็ขึ้น
ขึ้นขึ้นช่ายพุ่น
ขึ้นช่ายเดี๋ยวลงยัง
ลงแล้วนั่นเด้
โอ้
สามนานนั่นน่ะ
อันนี้ขึ้นช่ายนะว่าเป็นผักชีเนาะนี่
บ่บ่แม่นผักชีพี่ผักชีจีนอยู่พี่
อันนี้ขึ้นช่ายครับเอา อ่าบัดนี้วิธีปลูกขึ้นช่ายนี่ หยอดเลยติ
อัน
เขาปลูกจังได
เพาะใส่อันนั้นเด้
เขาหว่านเลยได้บ่
บ่บ่บ่ต้องหว่านเพาะใส่ตะลองดำๆนั่นน่ะกระจาดนั่นน่ะถาดดำๆนั่นน่ะ
โอ้ เขาเพาะใส่ถาดเนาะ
ถาด เพาะแล้ว
อ่าเอาวิธีปลูกขึ้นช่ายเนาะครับ
เพาะแล้วมันเกิด ขนาดนี้
ครับ
เราก็ลกมาปลูกเลย
โอ้เฮาเอาเทิง
ระยะ
เทิงของมันนั่นล่ะครับ
เรื่องของมันนั่นล่ะ
นั่นละตอนนั้นก็เฮามาลงดินเลย
ใส่เลย ลงดินเลย
เออเออ
มันจั่งค่อยติดง่าย
โอ้บ่แม่นหว่าน
บ่หว่านมันสิบ่ค่อยดีปานใด
เฮา บ่ดีเฮาเฮาเพาะก่อน
เพาะก่อน
เพาะใส่ถาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เพาะใส่ถาดก่อนความขยัน
เพาะใส่ถาด บัดนี้เฮาก็จั่งเอามาลงดินจั่งซี้
เราจั่งค่อยมาลงดิน ถ้ามันติดเดียวมันจะก็สิขึ้นเลย
โอ้ โอ
แล้วมันก็สิเป็นกอจั่งซี้
้ กอขึ้นมาจั่งซี้บัดนี้มันสิเป็นกอเด้บัดนี้
อ่า กอเราก็ลก
ในในเอาเอาเอาแรกเริ่มที่เฮาไปหยอดใส่ถาดนี่เฮาใส่จักเม็ด
ถ้า ใส่
หมายถึงว่าบ่แม่นเม็ดเดียวเนาะ
บ่ บ่แม่นเม็ดเดียวสิประมาณอยู่สองเม็ดนี่ล่ะสองเม็ดหรือสามเม็ดนี่เราเพียว่าเพียมันเกิดบ่เกิดแม่นบ่
โอ้ อา สองสามเม็ดเด้อเออเผื่อมัน เผื่อมันบ่เกิดอ่ะสองสามเม็ดบ่แม่นว่าไปเพาะนี่เอาเม็ดเดียวเดะ
อืม บ่
เฮาต้องเอา
เราต้องเพียตั่ว
เผื่อนะสองสามเม็ดไว้เนาะเออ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 เอาบัดนี้พอนั่นเฮาก็เอามาลงดิน
เม็ดน้อยน้อยเนาะ อันนี้ติดแล้วนี่ ติดแล้วเขียวแล้ว
ติดแล้วนี่จักมื้อแล้วนี่ มาลงนี่
อันมาลงนี่บ่แม่นสิได้สองอาทิตย์แล้วตินี่
อ๋อสองอาทิตย์
ตั้งแต่ลงอันนี้
อ้าว
สวนมันสิซื่น
มันสิมันมันสิใหญ่อีกตอนใดบัดนี้จั่งสิได้พอ
อีกโดนเติบอยู่
โดนเติบอยู่เนาะเราเบิ่งไปเนาะ
แม่น ให้เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
อื มอืมอืมโอ้นี่บัดนี้โลเท่าใด
นี่เด้หมองหมองลกหาก่อน
อัน คันยามมันแพงมันก็คือกันหน้าผักหลายผักน้อย
โอ้ว่างหั้นโลเท่าใดก็วางขายว่างหั้นนี่
หว่างหั้นส่งเขาโลเจ็ดสิบ
ก่อนหน้านั้น
ก่อน ก่อนเอานี่ เอาก่อนเอานี่ลงนี่
ก่อนหน้านั้นล่ะ
ก่อนหน้านั้นก็โลละร้อย
โอ้ร้อยกว่าพู้นติ
ร้อยกว่าก็มี
ช่วงใดนี่ช่วงช่วงนี้มันแพงช่วงใด
ช่วง ช่วงที่มันแพง ช่วง
ตั้งเจ็ดสิบสอง
สิก่อน สิก่อนออกพรรษา
โอ
ช่วงสิ้เข้ามาช่วงนั้นล่ะ
ร้อยกว่าเลย
แม่น ผักอันนี้แพงอยู่แล้วบ่มีถูก
โอ้แต่ว่าอย่าง
อย่างถูกก็ลงมาห้าสิบ
อย่างถูกนี่บ่ต่ำกว่าห้าสิบ
อืม ผักอันนี้เดะนี่
อันนี้คือคือเป็นส่งเดะ
มันสิไล่ไล่กันกับหอมเลย
ราคาห้าสิบบ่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 แม่นไอ้เราไปขายตลาดเดะนี่
ค่ารุ่นกันกับหอม อืม
เป็นราคาที่ว่าเขามารับเดะ
ค่าเขามารับ
เออ ราคาเขามารับนะครับนี่ราคาเขามารับต้องเข้าใจ
อืมราคาเขามารับ ถ้าเราเฮ็ดได้อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี
เขาก็มารับตลอดคือกัน
รับตลอดคือกัน
อืมอืมนั่น นี่ แค่สามหนานนี่
สามงาน
เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายพันในงวดนั้นแม่นบ่โอ้ยช่วงมันแพงอะเพิ่นได้เงินหลายพันน่ะ
ตั้งแต่ตอน ถ้านั่นน้อยน้อยหนึ่งยังได้ตั้ง
โอ
เจ็ดร้อย้แปดร้อยเนาะ
โอ้จั่งซั้นล่ะเนาะ
วันแค่ช่วงนี้ไปช่วงนี้
เออๆ
อืม
นี่แค่เบิ่งเด้อพี่น้องผมแค่มาอาทิตย์เดียวเดะนี่ ผมบ่ได้มานี่
อืม
เนี่ย มางวดนี้ก็เปลี่ยนไป <laughs> เห็นบ่นี่
เจ้ามาอั่นข้อยก็แตะตัวนี้เนาะ
แม่น
อืม
อันนั้นก็เขียวแล้วแม่นน่ะแหม
ที่ อันตัวนั้นเขียวแล้ว
เขียวแล้ว เห็นบ่
ตัวนี้ก็เขียวแล้วนี่
นี่เพิ่นก็เอามา ลงอีกแล้วนี่ นี่ครับ มาลงอีกแล้ว เออ
ตัวนี้ เจ้ามาข่อยก็
อืม
เพาะตัวนี้พอดี
ครับครับครับโอ้ นี่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นี่สองอาทิตย์
นะ มันก็แตก มันสิแตกขึ้นมาของมันเองนี่
อืมไทยดีนี่คือเฮาปอกออก
อืมลอกเลย
ลอกออกเลยนะครับลอกออก
อ่ะมันสิมันสิขึ้นมาเลยแตก
มันสิได้แตกเนาะ โอ้ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับไผที่ปลูกผักนะครับไอ้ตัวหอมเลยนี่ครับ
ตัวหอมเลย
เฮาเฮาต้องปอกนำเด้ปอกลอกออกมัน
ปอกน้ำ ถ้าเขาปอกน้ำมันสิเร็ว
นะ นี่เขาเรียกว่าปอกลอกอืม
ปอกลอก
อ่านี่เขาเรียกปอกลอกของแท้
คันเฮาบ่ปอกให้มันมันสิซ่าอยู่
การเฮาอ๋อแม่นบ่ยาย
ถ้าถ้าบ่ปอกนี่มันสิซ่า
เออ มันบ่แตก
โอ
มันบ่แตก้
ครับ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 
คันเฮาลอกปึ๊บนี่มันสิเขียวขึ้นมาเลยแล้วหน่อมันสิขึ้นแตกขึ้นมาทันืที
อ มอืมอืมอืม
หน่อน้อยเขาสิขึ้นมาทันทีเลย
ครับครับครับเออ นี่ล่ะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับอีก
เคล็ดลับวิธี
แบบหนึ่งเด้อวิธีเด้อ
บอกวิธีเฮ็ด
นะครับบอกวิธีเฮ็ด เดี๋ยวผมจะถามให้ว่าผู้ใดที่อ่าต้องการเอาไปปลูกพันธุ์ผักอ่าอ่าตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกอีกเทื่อนึงเนาะอ่าเพิ่นสิส่งเท่าใดมารับเองเท่าใดเดี๋ยวผมสิถามเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้ออ่า ครับพี่น้องครับเพิ่นถามว่า
นี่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 
ส่งส่งบ่พะนะว่า อยากได้เอาไปเฮ็ดพันธุ์อยู่ไกลเด้วันนี้อยู่พุ่นแล้วอยู่อุดรขอนแก่นนี่ส่งบ่ครับนี่
อ๋อ
ส่งบ่
เดี๋ยวให้มันขึ้นมาจักหน่อยก่อนสิส่งให้
โอ้ติ
ให้มันแก่มัน
โอ้
สิลอง
ก็ส่ง
ต้องให้มันจังได
แม่นนี่มันหัวซำนี่
ต้องให้มันหัวจังซี่เห็นบ่
เออเออ นี่เขาตัดแค่นี้เขา
แม่น
อ๋อ
ตัดใส่ลังไง
ก็ตัดอยู่ตัดแล้วก็ใส่กล่องเลยส่งบักเคอรี่
นี่เขาตัดใส่กล่องไปเลย
อ๋ออ๋อสมมุติ
เออกระจุ่ม
ส่งอยู่ครับ
อันนี้เขาก็มาซื้อพันธุ์มัน
ห้างน้ำมัน
มันนี่เลยเลยเลยสิบอกเด้อบัดนี้ว่าเพิ่นส่งอยู่แต่ว่าต้องเพิ่นต้องให้มัน
ละล่ะนี่ อันนี้มันอยู่บ้านเดียวกัน
ให้มันต้น
ให้มันแข็งเนาะ
ให้มันขึ้นมา
แก่เออ
ให้
แข็งซะ
มันต้น
มันขึ้นจัง
ก่อน
แข็งให้มันเป็นเออเออให้มันต้นแก่จังหน่อย
ซี่เลยให้มันแข็งจังซี่เลยนี่ นะ เออแล้วทีนี้เฮาก็สิ
นี่เขาตัดนี่
ตัด
ตัดจุดนี่แหละอืม
ตัดจุด เฮาเฮา
ก็ไปปลูกได้เลย
บัดนี้ส่งจังใดบัดนี้ ราคา
ราคาถ้าส่งโลโลละสองร้อยห้า
มัน แต่ส่งมัน
ห้าสิบมัน
สิบ
สองร้อยห้าสิบเด้
ค่า
แม่นถึงค่าส่งค่าหยัง
ถึงค่าส่งแหม
อ๋อพร้อมส่ง
เออ
สองร้อยห้าสิบนี่คือพร้อมส่งนะครับอ่า
สองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง
พร้อมส่งนะสองร้อยห้าสิบนะครับส่งอยู่ครับส่งอยู่นะส่งอยู่เออ
แต่อย่าไม่ใช่แต่มาอยู่บ้านประแดงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ เอ่อเดี๋ยวที่ไอ
รอเปิดแห้งรอ
ขอเบอร์โทรเพิ่นไว้เด้ออ่าเดี๋ยวผมสิลงเป็นไอ้เบอร์โทรไว้ให้เด้อครับเอ่อให้โทรมาคุยกันเองเด้อสถานที่เพิ่นอยู่บ้านประแดงอ่าตำบลอ่าโนนขวางอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์มันเถาะนี่เนี่ย
ตำบลโนน อืม
อันอันนี้ก็คือเขาเจ้าที่ไปเฮ็ดพันธุ์
อันนี้เขาจะไปเพชร
นี่เรา
นั่นบ่นี่
พันธุ์นี่นี่นี่
สิไปเฮ็ดพันธุ์
โอ้นี่เฮ็ดพันธุ์เด้นี่
อันนี้เพิ่นมาเอาเอง
อ่า อันนี้เพิ่นมาเอาเอง
เพิ่นมาเอาเองหอดเฮียนเลยให้ถุง
มาเอาเองนี่ให้จังได
โลละร้อย
โลละร้อยเออถ้ามาเอาเองนี่เพิ่นโลละร้อยเด้
อันนั้นเฮาพร้อมส่งเฮาส่งเด้
เออมาเอาเองเด้อ
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ละอุดร
ใครผู้ใดอยู่ไกลก็นั่งรถบัสรถหยังมาก็ได้ดอกค่ารถก็แค่พันกว่าบาทนึงเนาะมาซื้อโลละร้อยเอาสั้นเนาะ
เงินพันนั่นเงินพันกับทรงนี่เอาอันใด
<laughs> หรือ หรือเหตุส่งก็ไอ้
เจ้าโลสองกระตาดำนั่นสองโลนั่นอืมเนี่ย
กระตื้มอีกก็ก็ก็โลนึงก็ สองร้อยห้าสิบเพิ่นก็สิส่งให้อยู่ครับเนาะ
นี่สองโล
เออส่งอยู่เด้อส่งอยู่ครับแต่ว่าต้อง
แมน สองโล
เบอร์โทรเบอร์โทรเอา
ยัง
เบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
อ่า
ห้าหกศูนย์
อ่า
หนึ่งหนึ่งห้าแปดห้า
อ่าเอาไหม
ศูนย์หกสอง
อืม
ห้าหกศูนย์
วันนี้ก็โทรมาเบิ่งมันติดบ่
หนึ่งห้าแปดห้า
อ่าซื้อหยัง
ซื้อเขียว
ซื้อยายเขียวเด้อซื้อยายเขียวเด้อป้าเขียวพี่เขียว
บ้านพ่อแดง
น้องเขียวได้เบิดเด้อ
เออบ้านพ่อแดง
อืมอืมอืม
บอกบ้านน้ำแน่ล่ะ
แล้วแต่ผู้เออเอออ่ะบ้านปอแดงเด้อบ้านปอแดงอ่ะโอเคโอเค
โทรมาเดี๋ยวนี้เบิ่งมันติดบ่
จึ๊กเกยจึ๊กเกย
ดีกัน
ติดตัวเนาะอ่ะโอเคครับครับ
อืมเอาจักแหละ หามัน
เดี๋ยวจะบอกให้ แต่ว่าให้คุยกันเองเพราะว่าหยังเพราะว่าตอนนี้ เพิ่นสิเบิ่งว่าของเพิ่นนี่มันพอสิไปเฮ็ดพันธุ์ได้บ่นะครับอ่าต้องรอจังหวะนั้นนำเด้บ่แม่นว่า
ต้องรอจังหวะก่อน
อ่าต้องรอจังหวะก่อนบ่แม่นว่า โทรอ่าสิเอาตอนนี้บางทีมันก็บ่ได้เด้เนาะ
สิเอา